งานกีฬาสีรูปเนี้ย มีแต่คนบอกว่าพี่อะหน้าเหมือนเพน จริงเหรอ รู้แล้วงั้นเดี๋ยวลองแปลงโฉมเพนให้เป็นผู้หญิง ดูซิว่าจะเหมือนจริงไหมไป
อืม
ไปเร็ว
พอดีว่าพี่อ่ะได้ของเล่นใหม่มาพอดี นี่ box set ของ ซิท ทู ซิท
หูว้าว มาทั้งชุดเลย
มีทั้งมาสคาร่า อายไลเนอร์ ดินสอเขียนคิ้ว ลิปสติก แป้งโปร่งแสง แล้วก็คอนซีลเลอร์
เมื่อเช้าพี่ก็เลยแต่งหน้าด้วยของใหม่ไปแล้ว นี่อันนี้คือชอบ
อายไลเนอร์แท่งจิ๋วของเขานี่แหละใช้เป็นประจำเขย่าก่อนนิดนึง
จะบอกเลยว่ากรีดง่ายคมชัดเส้นเป๊ะ
ชอบความที่แบบหัวแปรงเขาเรียวเล็ก
เขียนปุ๊บแห้งปั๊บเลยนะ ไม่เยิ้มไม่เลอะแล้วก็ไม่แพนด้า
ธรรมชาติมากดูดิทุกคนกรีดตาเสร็จแล้วเราก็ต้องปัดมาสคาร่าไหมล่ะ
แพ็กเกจเขาคือแบบน่ารัก
ก่อนปัดขอดัดก่อนละกัน
หัวแปรงเขาก็จะออกโค้งๆนิดนึง
ช่วยทำให้ขนตาเรางอนยาวหนาเด้งใครที่เหงื่อเยอะก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเขากันน้ำกันเหงื่อ
อุ้ยเสร็จแล้วข้างหนึ่งปึ้งอยู่เด้อ
ฉันด้วยความที่แบบขนตาน้อยก็ปัดซ้ำไปเลยจะได้หนาๆ
ไหนๆก็เหอะของใหม่และทาลิปไปด้วย
เขาเป็นลิปกลอสปากฉ่ำวาว
อุ้ยสีชัดอยู่นะแม่
แล้วก็ติดทนด้วยนะเพราะว่าเคยใช้แล้ว
ทั้งหมดเนี้ยเขามีขายที่เซเว่นจ้า
มาพี่พูดซะนานเลยมาแต่งหน้าให้เพนต่อ
เราก็จะใช้เครื่องสำอางของ ซิท ทู ซิท นี่แหละแต่งให้เพนไปเลย
เอาสีไหนซ้ายหรือขวา
เอาสีซ้าย
อือหือปากก็จะฉ่ำนิดนึงอะนะ
หน้าเสร็จแล้วไปแปลงโฉมให้เพนกัน สรุปเหมือนไหมคะ เหมือนกดหนึ่งไม่เหมือนกดสอง
โอ้แกคือแบบพอเพนแปลงโฉมเป็นผู้หญิงแล้วแบบเหมือนอยู่นะแฝดปะคะ